สวัสดีครับ
ถ้าอ้ายเป
วันนี้เช้าบรรยากาศอันสดใสนะฮะเราก็อยากจะมารีวิว
็ นคู่ที่ฟ้าเพิ่นอยู่มา ส่ง
ต้นทุเรียน
ปลายฝันเฮาคง
หมอนทอง
ได้คลองหากันสมใจ
จาก เขาทะลุ ซึ่งเราเอามาปลูกตอน
แต่ใน วันนี้ตามฝันที่มีสากลเด้อ
หนึ่งมีนาคม
น้องเสือ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ว่าฮักจริงใจ
ปีนี้ก็
คงหนุนบุญฮัก
หกสิบหก
เฮาสองขอบคุณที่ส่อง
เอ่อวันที่เท่าไหร่ วันที่ วันที่เจ็ด หรือวันที่
ที่มองเห็นสา
เก้ามั้งเก้าสิบ
วคนนี
ไหม อืม
้สิทำหน้าที
อืม ประมาณวัน
่ให้สม
นั่นแหละ วันที่สิบ
กับอายหักน้อง
เดี๋ยวเราก็
พิธีวิวาห์
จะมาให้ชม
บ่สำคัญกว่าฮักเฮาทั้งสองขอให้ใจอายกับน้องเป็นความ
ภูมิใจนำเสนอ อืม นี่ไง อ่า
ฮัก ที่ฟ้าเพิ่นสุขมา
ต้นนี้ อายุ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอ่ง
ใส
นะ จนวันนี้ก็สิบ ตุลาคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้านับใส่ก็ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะ สี่ปีแล้ว อืม นี่ครับ ความสูงตอนนี้ก็ สี่เมตร นิดๆ อ่า ลำต้นก็ ถามว่า เนี่ยนะ ผมกำยังไม่มิดเลยนะ ถามว่าเรา จะยัง จะให้ กิ่งหรือให้ต้นเนี้ยไว้ลูกได้หรือยังประมาณปีหน้า เราสอบถามเพื่อนที่ทำสวนทุเรียนมาแล้วนะ เขาบอกว่า ถ้าจะไว้อะ อย่าเพิ่งไว้เลยดูแลลำต้นไปซะก่อนดูแลต้นดูแลใบไปก่อน เพราะว่าปีแรก มันจะ ผลผลิตมันจะได้ไม่เยอะหรอกประมาณ ต้นหนึ่งก็สิบลูกอะ ต่ำๆนะถ้าต้นใหม่ๆต้นนี้ก็ถ้าปลูกก็ ปลูกพร้อมเพื่อนอะ พร้อมเพื่อนที่อยู่ ภาคใต้ ซึ่ง เราก็เอามาจากชุมพรด้วยต้นนี้ อำเภอเขาทะลุเอามาจากบ้านยานะ ต้นนี้สูงประมาณสี่เมตรกว่าๆกิ่งก็ เนี่ย ถามว่าไว้ได้ยัง ไอเราก็ว่าน่าจะยังนั่นแหละเพราะว่ากิ่งมันยังไม่ใหญ่ เออ มันก็ต้องไว้ ต้องเป็นปีปีหกแปดอ่ะเออถ้าไว้อะถ้าจะถ้าจะเอาลูกนะ ช่วงนี้เราก็บำรุงบำรุงต้นบำรุงใบไปก่อน เพราะว่า เริ่มเห็นแบบว่ามี ใบแหว่งใบขาดมามั่งแล้ว เราก็ต้องหาเงินซื้อพวก ซื้อยาฉีดเพี้ยฉีด อะไรอะ นั่นแหละของมันอะศัตรูพืช แล้วก็ปุ๋ย วันนี้อากาศดีฝนตกเมื่อคืน ก็จะเย็นๆสักหน่อย เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ ฝนก็เริ่ม จะทิ้งช่วงอ่ะจะทิ้งเข้าหนาวก็ เริ่ม ตกลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า โอเค ก็ ให้ชมเพียงเท่านี้รอดูว่า ปีหน้า และปีต่อไปเนี่ย เราจะได้ เห็นผลเขาไหม อย่าว่าแต่ผลเถอะ ดอกก็ ค่อยว่ากัน นะ ข้างบ้านติดคอกไก่ โอเคไปแล้วบ๊ายบายทุกคน